สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GamergearChannel นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวกับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผม หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Network นั่นเองตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ของ Hunger Game ตอนนี้คนแม่งเต็มหมดแล้วดูครับดูเอาเองครับ มันมันเต็มจริงๆครับ โอ้โอ้สักครู่ครับหมดแล้วนี่ครับ โอ้ยนี่ครับสี่สิบแปดแล้วสี่สิบแปดเลยครับผมโอ้โคตรกำเลยอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเออสักครู่สวัสดีครับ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 สวัสดีอ่าฟินฟินแลนด์ <laughs> นะครับเออตอนนี้เราก็จะมาเล่นกับ เอ่อนี่ครับ Hunger Game Fullbring คลิกจอยแต่แม่งจอยก็คลิก คลิกก็จอยจอยก็ไม่ได้ครับพวกไอ้ player แม่งโคตรแม่งเต็มนะผมอ่ะเนี่ยอะไรเนี่ย สำหรับเกมคลิกที่นี่ เกม is running เห็นไหมครับเกมมันกำลังเริ่มอยู่อะตอนเนี้ย โคตรเสียดายอะครับแบบว่าอ่าอัด อัดอยู่อ่านะครับอ่า เออก็ทักทายฝูงชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายฝูงชนทักทายฝูงชน เดี๋ยวสวัสดีครับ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 ก็ ชาวทุกคน <laughs> มีคนฟังอยู่ทุกคนเอ้ย เออไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องถามก็ไม่ต้องถามว่ามันคืออะไรครับผม เออ เออเดี๋ยวสักครู่นะครับผม เออสักครู่อ่ะ มีคนถามช่องนะครับผมไม่รู้มันมันจะมันจะมาถามทำ อีอะไรนะ <laughs> เออ อ่านี่คือไอ ไออะไรวะไอพัดลมเอ้ย กวนตี เออกูฟินแล้วเออกูฟินกูฟินกูฟินแล้ว เออ มึงทำกูฟินเลยอ่าก็นี่ครับก็อย่างนี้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 นะครับจอยเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะให้ IP ข้างล่างนะครับผมถ้าผมถ้าผมเล่นเสร็จเฮ้ยนี่มันสกายโดนไมครับเฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีสกายโดนไมครับเฮ้ยลอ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 ย อุ้ย ตอนนี้ player แม่งยังเต็มอยู่เลยไม่ได้ไม่เจ้าตอดวะไอ้เหี้ยโอ้ยเต็มหมดแล้วครับตอนนี้อ่า ทำไงดีวะไอ้ กำกำอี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 กำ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 นะครับตอนเฮ้ยตอนนี้มัน player เหมือนเริ่มไม่มีผิดครับไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยดูเห็นไหมครับ game is running game is running อยู่ครับอันใคร ที พี มักหนาวะไอ้แอดมินนี้เลย แอดมินนี้แน่เลยอ้าวไอ้เหี้ยตายหมดแล้ว เฮ้ย เร็วเดี๋ยวเข้าฆ่าไหนตายเร็ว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 อู้ เดี๋ยวเข้าจะฆ่าเสร็จแล้วจะจะเสร็จแล้ว เร็วดี จะเล่น Hunger Game Hunger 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 เออเกมเกม running อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ปึ๊บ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 ไอ้เหี้ย เต็มเลยอ่ะไอ้เหี้ยทำไงดีวะ ห้องมันเต็มหมดเลยไอ้แอดมินเอ้ย แล้วทำไมขยายผู้เล่นให้เป็นห้าสิบคนบ้างไม่ได้หรือไงเนี่ยจะเข้าไปเล่นสักสองคนก็ไม่ได้อะไรวะ นี่ก็ตรงไปห้องล็อบบี้นะครับก็ตรงไปตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ ห้องล็อบบี้เหมือนกันนี่ก็จอยเข้าเซิร์ฟเวอร์ นะครับผมไอ้เหี้ยเนี่ยมันเหลือสองคนเนี่ยไอ้สองคนที่ทำไมมันไม่เจอสักที อะไรวะจะเล่นแล้ว เออ เฮ้ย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 มึง มึงใครมึงเป็นใครมึงเป็นใครฮัลโหลฮัลโหลมึงเป็นใครมึงเป็นใคร เออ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  เออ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  เออ เออ ฟินแลนด์เนอะ โอเคครับอ่านี่คือ redstone โอ้เฮ้ยหน้าเหมือนพี่กายเลยอ่ะนี่แฟนคลับพี่กายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหน้าเหมือนพี่กายมากเลยอ่ะ ไอเวนไม่เอา skin พี่กายมาดัดแปลงไอเหี้ยเออโอ้นี่แต่คนถามกูอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยกูอ่านอยู่เอ้ยอย่าอย่ามุงอย่ามุงอย่ามุงเดี๋ยวกล้อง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 อ่าครับก็ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่วง ล่าท้าผีทุยคนละเรื่องกันแล้ว อ่านะครับก็ตอนนี้ก็รอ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 อย่างเดียวเออ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยไอ้เหี้ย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 เข้าไปหมดแล้วเข้าไปหมดแล้วเอ้ยเอ้ย no no เหี้ย no โอ้ชิตเลยโดน โดนเตะ โอ้ยกำไอ้เหี้ยเอ้ยโน่เลยอ่ะโอ้ยสักครู่นะครับ อ่า โอ้ย โอ้โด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 เลบิ โอ้ เออโอ้ย โดเรมีฟาซอนลานี่คือเซิร์ฟเวอร์นั้นจะสังเกตได้ว่าแม่งชุลมุนวุ่นวายหมดเลยนะครับผม เออ อือ โอ้โห อะไรเนี่ยเขาอันนี้การมาสเตอร์เล่นแล้ว ไอ้นี่นี่คือ Ancient Book ใช่ไหม สวยอยู่นะ แล้วไอเออทางนี้ตัน อ่า ไปทางนี้ดูครับ โอ้โอ้ยโอ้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 ยโอ้โอ้โอ้ what the heck what the heck เซิร์ฟพี่อะไร ที่ขวาที่ป้ายนี้ นี่คือเซิร์ฟอ๋อ นี่คือ เอสเซิร์ฟเวอร์นะผม ตอนนี้ก็ออนไลน์นะ มีอยู่สองร้อยหกสิบคน โอ้เย่ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ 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 อ้าวเหี้ยไปหมดเลย เฮ้ย ขอจีบก่อน ขอจีบ อ้าว ไปไหนแล้ว เอ๊ะไอ้เหี้ยรอด้วย กูจะจีบ เฮ้ย นี่มันเอ็มเอ็มซีกัน อ้าวเหี้ยไปแล้ว ไอสัตว์รอด้วย โอ้ กูมาที่นี่อีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยฆ่ากูที เออ ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์สัตว์สัตว์ฆ่าพ่อกูไอ ไอสัตว์ไอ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  ไอ creeper เออ อ่ะเกิดใหม่ดิ ไอ้เหี้ย creeper กูเกลียดอ่ะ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 เฮ้ยหวัดดีหวัดดี mobile phone อ่ะเฮ้ยไปไหนละ อ่ะเราจะไปที่ warp หนึ่ง นะครับ อ้าวคลิกขวาดิเว้ยอ้าวเหี้ยไม่ไปเฮ้ยแล้วเสียงอะไรวะ ออกนอกโซนกลับโซนไม่ได้ โอ้ยเฮียเร็วเร็วเร็วดิเร็วดิเออไอสัตว์ โอ้ เวน สักครู่นะ แล้วอิน เอ โอ้ โอ้ย สิบห้านาฬิกาละบ่ายสามละตอนนี้ โอ้ยอู้อู้ยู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 เฮ้ยเออเออเอออ่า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  เฮ้ ยอีอีเหี้ยนี่อีเหี้ยเย่เอเอ้าเหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรด้วยสัตว์เอ้ย อ้าวเซิร์ฟปิด เซิร์ฟหลักปึ๊บนี่คือ อ๋อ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  เซิร์ฟ lag มากเอื้ออ่ะ เข้าเซิร์ฟอันนี้โอ้ยนี่มันเซิร์ฟหลัก เซิร์ฟหลักเหรอเนี่ย สักครู่สักครู่ครับ เฮ้ยกัปตันอเมริกาเฮ้ยทำไมไม่ไปกู้โลกมาเล่น Minecraft ทำไมอู้ ห้องประจำเลเวลห้องคอมเพิ่มอันนี้กูไม่มีโตรไม่มีเลเวลเฮ้ย go เออ go member อ่าก็ดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่อ่ะอะไรนะแอดมินก็ แอดมินกินนี่กินนี่ ไอ้กองโอ้โอ้อ่ะเอออ่ะเออไอ้เหี้ย โอ้ยกด อี พี ไว้เย้เย้อ้าวเหี้ยไม่ได้ ไอ้เหี้ยไม่เอาออกมาไอ้เหี้ยนี่ได้ อะไรวะ เร็วดิออกมาเหี้ยไม่ออกมาไอ้สัตว์เลย คล้ายๆกล่องเลยว่ะอ๋อเออกล่อง อืม กูต้องการ pickaxe อย่างมาก ก็อันนี้ pickaxe สองอันไอ้เหี้ยนี่สองอัน เอ๊ขวานไม้ ขวานไม้ขวานหินแล้วเนี่ย อ๋อสมาชิกเขาเปลี่ยนชื่อได้ โอเคสักครู่ โอ้ยขอขอ ขอขอตัดคลิปสักครู่นะครับผมพอดีมันแหลกจังเลย โอเคหลังจากที่เราหายแหลกกันแล้วนะครับผมซึ่งผมก็รู้สาเหตุแล้วว่าคนมันเยอะนะครับ ก็ลองดูไอ้เหี้ยไอ้พวกไอ้สีเขียวดูนะว่ามันเต็มทุกช่อง นะครับแล้วแล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยแล้วเราเฮ้ยสักสักครู่นะครับแล้วเราเราอยู่ไหนวะ เออ อ๋อเฮียเฮียอ่ะเอ้ยแอบ โอ้ อดเล่นเลยอ้าวนี่ กินนี่ เซิร์ฟหลักไม่เอาไม่เอาไม่เอาเซิร์ฟหลัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียคือไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เฮียเอ้ยยิบแม่มไอ้ควายโอ้ยมึงจะตกทับพระแสงพ่อมึงเหรอไอ้เฮียเฮียเจ็บแม่มไอ้เฮียควายเย็บแม่ไอ้สัตว์ไอ้หมาไอ้หีหมาควายไอ้ไอ้เฮียโอ้โหแม่กูตกกูตกไม่ตกกูตกไม่ตกนี่ไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียเฮียเฮียไอ้ควายควายควายไอ้ไอ้ไอ้ขี้แดกไหมสวะเฮียเฮียเฮ้ยมึงกระโดดยี่มึงดิเฮียอะไรวะโอ้ กูดูไม่จัด กูดูไม่เจน กูดูไม่เห็นหาสวัสดิภาพ เฮ้ย เย็ดกระโดดเอ้ย อี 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 เอ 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 เอ้ย เย็ดกระโดดได้แล้วเว้ย เย็ด เย็ด กู กูเก่งเหรอ กูเก่ง เฮ้ย กูกระโดดได้แล้วใจกระโดดรู้ไหมทำพ่อมึงเหรอ อ่า ห้อง shooter เซิร์ฟเวอร์ ไอ้เหี้ยนี่แล้ว กูไม่มา กูไม่เอา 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 อ่า อะไรวะเนี่ย นี่คือ อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ก็ทำไมกูชอบเปลี่ยนมาที่เดิมวะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยเฉียดตกไป โอ้ทำใจนิ่งๆโอ้ยทำใจให้สงบ ทำไมแม่งเหล็กอย่างนี้วะ สักครู่นะครับผม โอเคครับ แล้วก็มากันต่อนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน Magic Server โอ้ย กูบ้าแล้วไงเนี่ย โอเค นี่ลงไป โอ้ย ไฮเทคจริงๆ นี่คือแจกไม้คาถา โอ้โห แจกไม้คาถา โอ้โห อะไรเนี่ย คาถาเต็มไปหมด อันนี้คือ สู่เมจิก กรุณารับไม้ ถือไม้คลิกขวา ไม้คาถาจริงๆครับ เพื่อคลิกซ้ายใช้เวท ไหนว่าไม่เห็นมีเวทที่อะไรเลย อ๋อ ตนต้องการเวทมนต์ แล้วนายไปจอด พี วี พี ก่อนจะใช้เวท โอ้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  ยศ master เงินทูจำนวน สี่ร้อย มานา master ห้าสิบตัว master เก้าสิบทู master ร้อยห้าสิบทู โอ้ ร้านขายเวท ร้านขาย โอ้ โอ้ ร้านขายเวท โอ้ my god what the heck oh shit เลย เปลวชอบไฟบอล ไฟแบบว่า ซีอุด อุ้ย อุ้ย ซีอุด เดี๋ยวนะสักครู่นะ ขอตรวจเงินก่อน มน นี่ เอเก้าสิบบาท แล้วกูจะ อ่ะ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า โอ้โห โอเค โอ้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 เอ่อ ขออภัยในความแหลกนิดนึงนะครับผม แต่ว่า เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ย เอ๋ มีทางขึ้นด้วย เย็ด อ๋อ กดเงิน ห้าสิบเอ็ด โอ้โห กูได้ห้าสิบดอลลาร์เนี่ยนะ ก็ดีเนาะ เอ่อ วันละพันห้า ป๊อป ป๊อป ไอ้เหี้ย ไหนบอกว่าพันห้าไงสัส โอ้ วับหนึ่ง <gasps> เยส โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้มันโอ้โหมาหน้าหมดไปแล้วแล้วกูจะโยนทำอะไรวะไอ้เหี้ยแล้วนี่กูอยู่ที่ไหนโอ้ตรงนี้แม่งหายแหลกสักที โอ้ย อะไรเว้ย ทนความแหลกไปนิดนึงนะครับผม โอ้ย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  บ้านบ้านเหี้ยใครวะเนี่ย โอ้ แม่งแหลกจัดอะครับ เฮ้ย นี่คืออะไรวะ อ๋อโอ้โหไฮเทคซะเหลือเกิน texture pack นี่แม่งโคตรหรูเลยอะครับ เฮ้ยหวัดดีโอ้โหเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่มันโกเลมหรือว่าอะไรวะเอ้ยนี่มันทหารหรือว่าโกเลม โอ้ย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 แหลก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  ผมว่าผมจะกลับ spawn ดีกว่านะโอ้ ไอ้เหี้ยใครตี เอาไอ้สัส โอ้ยเพิ่งมาตาย เอามา อ้าว ไอ้เหี้ยทำให้กูคิดจะได้โอ้โห อืม สักครู่นั้นจะขอตัดคลิปถ้าผมเจอเซิร์ฟแล้วนะครับโอเคตอนนี้คุณก็ดูสภาพความลื่นนะว่าแม่งลื่นขนาดไหนนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็อาจจะเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมกูไม่ทันได้พูดกูไม่ทันได้พูดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบโดดถึงแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเห็นไหมใครๆก็มีวิธี เฮ้ยอะไรเนี่ย เซิร์ฟ เอ่อ Ghost Hunter ไม่เอาไม่เอา Ghost Hunter เอ้ยเกือบตก Magic Summer อีกแล้ว โอ้ย อุ๊ยใครตีกองใครตีกองโอ้ ไมแซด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 ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้แหละที่กูต้องการ เออโอ้โหตรงนี้ไม่หายเหล็กเลยชัดๆเลย โอ้โหดูครับดูจำนวนคนครับผมร้อยเก้าเก้าคน โอ้นะ สักครู่นะ <laughs> คือวีเปอร์นี่คือยินต้อนรับสู่ ไมแซด ยศ ไมแซด ยศ ไมแซด ยศ ไมแซด เอาดาบเหล็ก สเต็กแล้วหนึ่งลูกแอปเปิลทอง กระดาษห้าแผ่นเอาไปทิ้งชุดเหล็กโอ้โห กดสีขาว อู้หู โอ้โหเนี่ยนะ แล้วกูเอาไอ้ไอ้พวกนี้ตีเปล่าเนี่ย ดอกไม้ใช้เพื่อฆ่าซอมบี้วะไม่เห็นได้เลย อ๋อ ยินดีต้อนรับสู่ MineZ คุณสามารถฆ่าซอมบี้ได้แต่ต้องระวังโจรด้วย เลเวลคือความหิว ถ้าหมดเลือดจะลดไปเรื่อยๆ หลอดเลเวลคือเสียงหากเสียงน้อยจะหลบซอมบี้ วิธีวิธีคือก้มและเดินอย่าวิ่งเพื่อลดเสียงสนับสนุน เพื่อเซิร์ฟครับ นี่อะไรนะลูกตาเอนเดอร์ ถ้าคุณไม่คลิก ตัวคุณจะมี เอ็ม เอ ซี และโดนฆ่าได้ โอ้เข้าไม่ได้นี่หว่า หากคุณจะ logout อย่ากดออกเกมทันทีให้คลิกขวาที่ลูกตาเอนเดอร์ อ๋อ ไอ้เหี้ยแล้วจะอ่านอย่างนี้ทำไมวะโอ้ กรุณาแจ้งแอดมินเพื่อแก้ไข หากพบกล่องว่างเปล่า ขวดน้ำ อะไรวะทำไมเอาไม่ได้ นี่โจรเหรอ นี่โจรเหรอ เอ็น พี ซี มั้ง นี่คือยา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  ชุดอู อู เชส เชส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 ลูกตาเอนเดอร์ไอ้ลูกลูกตาเอนเดอร์ คัด บักของไม่มาทับ เอ็ม แซด สปา แชทได้แค่ แชทได้แค่สองร้อยห้าสิบบล็อกเท่านั้น คัดของอ๋อโอเค เข้าร่วม MineZ เออ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาเล่น MineZ กันนะครับผม โอ้ย นี่คือขวดน้ำดวงตาเอนเดอร์ กัดไป อืม มันก็ดีนะ อ้าวเหี้ยไปไหนวะ เฮ้ย กระดาษมัน กูนะดาบไม้ สวัสดีสวัสดี ป๊อต ป๊อตจริงมึง อ่ะ เดี๋ยวขอปรับเป็น อู้หู เห็นชัดเลยครับ แบบไม่แหลกเลย โอ้ ตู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  อุ้ย สักครู่นะครับ ยุ่ ไหนกันบ้างโอ้ยเดี๋ยวซอมบี้ได้ยินเสียงนะ ไม่งั้นมันจะเรียกมันเป็นพวกเลยนะ โอเค เสียวจริงๆครับตอนนี้เชื่อไหมครับผมเสียวจริงๆโอ้โหพระจันทร์ก็น่ากลัวหืม เดินไปเดินไปอ๋อเหี้ยเฮ้ยทำไมเดินไปไม่ได้ อ๋อ อ่า คู่นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะกำลังเล่น Minecraft อยู่เลยโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรอะ อ่า ก็คือแค่มาตัวเซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะก็อย่าไปคิดอะไรมาก เออ โอ้ยาอยาอย่า ปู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  อ้าว ปูครับอ่ะอาจจะ โอ้ชิดเลยครับตอนนี้ เออ ค้างซะและอ่ะไงดีวะ อ่ะ เออ reset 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 คอมทำงาน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับแล้วเออโอเคครับก็จบขอจบ part นี้ก่อนนะครับพวกเราครับขอจบ part นี้ก่อนเลยครับผมเออโอเคครับก็เดี๋ยวผมก็จะเอาลง YouTube นะเออให้ทุกคนได้อยู่กันว่า เอ็ม ซี นี้อ่ะมันดียังไง เอ็ม ซี นี้มันมีข้อเสียไงแต่ว่าเซิร์ฟเมื่อกี้อย่าอย่าอย่าให้มันมากแรงนะอย่าคิดให้มากแรงนะว่ามัน lag นะแต่เซิร์ฟเวอร์นี้นะบางทีมก็ไม่ lag นะเพราะว่าคนมันน้อยนะครับผม แต่ไม่น้อยหรอกครับเพราะมันเข้าเข้า สี่ห้าร้อยคน <laughs> ครับ อ่านั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมอ่าจะมีอะไรสงสัยก็ เขียนมาเลยล่างล่าง description ไอ้ตรงนี้นะ description นะไม่ใช่ description นะครับ description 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 นะครับผมส่งมาข้างล่างข้างล่างนี้เลยนะครับผมเออสักครู่นะครับผมอ่าโอเค โอเคครับนั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ